ไปตามๆกันสำหรับเรื่องราวความน่ารักของเด็กชายตัวน้อย ซึ่งถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพคลิปวิดีโอบันทึกภาพของหนูน้อย ที่เดินมาขายลูกอมและดอกไม้ที่โต๊ะของเจ้าของคลิป
เอาวางก่อน
โดยในคลิปจะเห็นได้ว่าเจ้าของโต๊ะที่กำลังนั่งทานอาหารอยู่ในร้านหมูกระทะ ซึ่งก็ได้ช่วยซื้อดอกไม้และลูกอมของน้อง ก่อนที่หนูน้อยจะเอ่ยปากด้วยความหิวโหย ขอทานหมูในจานหนึ่งชิ้น
ข้าวไหมข้าวใส่กล่องไหม เอาไหม เอา
ซึ่งไม่เพียงแค่ได้รับความเมตตาจากเจ้าของคลิปที่ช่วยคีบหมูให้น้องทานเท่านั้น ยังได้ชวนน้องมานั่งร่วมโต๊ะเพื่อทานให้อิ่มท้อง แต่สิ่งที่สร้างความเอ็นดูในเหตุการณ์นี้อย่างมาก ก็คือการที่หนูน้อยได้เอ่ยปากขอกระดาษทิชชู่หนึ่งแผ่น มาห่อหมูหนึ่งชิ้น บอกต้องการเอาไปให้น้องกิน เพราะน้องก็หิวไม่ต่างจากตน
ข้าวใส่กล่องไหม เอาไหม เอาข้าวอะไร
หลังจากเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิปวิดีโอได้สร้างความประทับใจให้กับผู้คนได้รับคำชมอย่างมาก ที่ก็ต่างซาบซึ้งในน้ำใจของผู้ให้และผู้รับจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
กุหลาบแล้ว ให้ซื้อลูกอมด้วย ครับ
ไม่เอา ฮะ อ๋อได้กินเลย
ไม่
ไม่รู้พี่ว่าใช่นะ เฮ้ยไม่มีใบเลยเหรอ เอาไม่เอาไม่มีใบก็ไม่เอา เฮ้ย ใบหายไปหมดอะไม่เอาเอาอันเนี้ยเอาที่ไม่มีใบนั่นแหละเดี๋ยวไปให้คนอื่นเดี๋ยวขายไม่ได้ อันนี้ดอกอะไรอ่ะ
กุหลาบ
20ใช่ไหม
กุหลาบกุหลาบแดง
อ๋อ ที่ฝากไปให้แฟนกิน
ขอบคุณครับ
ซื้อผมหน่อย
ฮะ
ซื้อหน่อย
ช่วยซื้อลูกอมหน่อย
ลูกอมเท่าไหร่
ห่อ10 บาท
10 บาทเลย
ซื้อกุหลาบแล้ว
อ่ะลูกอมห่อหนึ่ง
อ่ะ ให้ซื้อลูกอมด้วย
อ่ะ
ครับ
ไม่เอาเก็บไว้
ขโมย
ฮะ
ขโมย
อ๋อได้กินเลยอ่ะ
ไม่
เดี๋ยวหักค่าดอกไม้ไปเลยนะ หักค่า วางก่อนวางก่อน
ให้สองชิ้นเลยมีข้าวด้วยนะ
วางเอาวางวาง
เดินมาจากไหนเนี่ย
ข้างล่าง
เอาข้างหน้าเนี้ย
หน้าเนี้ยอ๋อ ปูอัดไหมมีปูอัดด้วย
ผักกินไหม
นี่
เอาวางเอาวางก่อนนะ พี่ว่านะ
นั่งเลย
พี่จะขโมย
ขอกระดาษไปให้น้องดีกว่าพี่
อ่ะได้ฮะ
ขอกระดาษไปให้น้องกินดีกว่า
เออเอาเลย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 ให้น้องด้วยเหรอเอาข้าวไหมข้าวใส่กล่องไหม
อ๋อใส่กระดาษไปให้น้องกิน
เอาไหม
ไม่เป็นไร
เอาข้าวอะไรเดี๋ยวพี่สั่งให้
ได้เดี๋ยวพี่สั่งให้
กะเพราไหม
ข้าวกับเอามี